insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อันวายกสามเคส สวนจุรินทร์ ใครกันแน่ทำผิดมติพรรค ซัดไม่สำนึกตัว ทั้งที่จำนวนสสร่อยหรอ ทำประชาธิปัตย์ตกต่ำสุด บริหารลอยตัว แนะให้เตรียมใจใกล้เลือกตั้ง เลือดยังไหลออกอีกเพียบ เพราะทนไม่ได้กับการบริหารงานในพรรค เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอันวาสาและ สสปัตตานี พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ระบุพาดพิงตน เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ว่าตนจำเป็นต้องชี้แจงสังคม เพื่อไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดที่ระบุว่าตนโหวตสวนมติพรรค ทำให้พรรคเสียหายนั้น ตนเคยชี้แจงหลายครั้งแล้ว ว่าการโหวตลงมติในสภา ต้องไม่ฝืนความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่ที่เลือกเรามาเป็นตัวแทนเขา จำได้หรือไม่ กรณีพรรคประชาธิปัตย์มีมติเรื่องมาตรา สี่สิบสี่ ว่าควรเสนอสภาให้ตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาเรื่องนี้เข้าสภา และที่ประชุมสภาเห็นชอบแล้ว แต่ที่สุดกลับถูกสั่งให้พลิกมติ โดยไม่มีคำอธิบายใดๆจากพรรค อีกกรณีคือพรรคประชาธิปัตย์มีมติส่งนายวิลาศจันทร์พิทักษ์อดีตสสกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ไปเป็นกรรมาธิการตรวจสอบปัญหาการก่อสร้างอาคารรัฐสภา แต่พรรคก็พลิกมติไม่ได้ทำตามเสียงส่วนใหญ่ในพรรค หากทำจริง นายวิลาศคงไม่ออกมาระบุให้ข่าวว่ามีไอ้สามชั่วในพรรคประชาธิปัตย์ที่ฟังคำสั่งหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นที่ขอไม่ให้นายวิลาศขึ้นเป็นกรรมาธิการชุดดังกล่าว ทั้งนี้ไม่แน่ใจว่านายวิลาศจะยังอยู่ในพรรคต่อไปหรือไม่ แต่ทราบว่ามีผู้บริหารพยายามเจรจาขอร้องนายวิลาศไม่ให้ลาออก เพราะเกรงจะทำให้ภาพพจน์พรรคเลือดไหลออกไม่หยุด นายอันวากล่าวต่อว่า ล่าสุดกรณีการแก้ไขกฎหมายเลือกตั้งสสที่พรรคประชาธิปัตย์มีมติให้สนับสนุนการคำนวณสสบัญชีรายชื่อหารหนึ่งร้อย ซึ่งตนก็สนับสนุน แต่ผลสุดท้ายมีการกลับมติของพรรคโดยกลับไปหนุนสูตรหารห้าร้อยของผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ที่พลิกลิ้นกลับไปกลับมา แต่ยังมีหน้ามาอ้างว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามมติพรรคถามว่าสิ่งที่ผู้บริหารพรรคทำให้มติพรรคแบบนี้เท่ากับไม่เห็นหัวประชาชนหรือไม่ คิดว่าประชาชนโง่หรือ การเลือกตั้งปี หกสอง จากที่เคยมี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สส เหลือเพียง ห้าสิบสอง สส ภาคใต้ถือเป็นเมืองหลวงของพรรคจาก ห้าสิบ ที่นั่งเสียไป ยี่สิบแปด ที่นั่งยังไม่สำนึกที่สำคัญคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลยังไม่ทันได้เปิดการประชุมสภาไม่ได้ฟังรัฐมนตรีชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาแต่นายจุรินทร์ก็สั่งเป็นมติพรรคให้ยกมือก่อนการฟังการอภิปรายนี่หรือมติของพรรคประชาธิปัตย์ที่อ้างว่าสสต้องปฏิบัติตามมติพรรคมิฉะนั้นจะทำให้ส่วนรวมเสียหายเพราะเหตุนี้เมื่อส่งผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพจึงแพ้ขาดลอยเพราะไม่เห็นหัวประชาชนยังมีหน้ามาประกาศว่าทุกคนยังต้องทำตามมติพรรคอีกหรือดูผลโพลที่ออกมาแต่ละสำนักพรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์การตั้งพรรคมา ส่วนที่นายจุรินทร์ระบุว่าบางครั้งพรรคต้องตัดสินใจอะไรที่เป็นปัญหาพรรคต้องกล้าเอาน้องออกไปเพื่อให้เลือดใหม่ได้มีโอกาสเข้ามาซึ่งจังหวัดปัตตานีมีเลือดใหม่แล้วและได้ลงพื้นที่หาเสียงหลายเดือนแล้วนั้นไม่น่าเชื่อว่าเป็นการสัมภาษณ์ของคนเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพราะสมาชิกกว่า ยี่สิบ คนที่ลาออกไปในยุคที่นายจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคหลายคนเป็นอดีตรัฐมนตรีเคยอยู่กับพรรคมากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วจะทิ้งพรรคไปได้อย่างไรแต่การจากไปของท่านเหล่านั้นเพราะไม่สามารถทนต่อพฤติกรรมทางการบริหารในพรรค ซึ่งสังคมไม่น่าจะรับได้เช่นกันเมื่อถูกกล่าวหาเรื่องการทุจริตเรื่องหน้ากากอนามัยถึงกับออกอาการรีบตั้งรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาสอบตนเองเพื่อฟอกขาวแต่คนปกติเขาไม่ทำกันส่วนเรื่องการทุจริตถุงมือยางก็ตั้งคนของตนเองเข้าไปเป็นประธานอคสแล้วอ้างว่าตัวเองไม่เกี่ยวเป็นเพียงบุรุษไปรษณีย์ฝ่ายที่ต้องรับผิดชอบคือครม.เพราะเป็นผู้อนุมัติแม้กระทั่งการแต่งตั้งเลือดใหม่เข้ามาเป็นรองหัวหน้าพรรคทั้งที่สมาชิกหลายคนทักท้วงว่าคุณสมบัติไม่เหมาะสมเพราะเคยมีคดีล่วงละเมิดทางเพศในแต่ละประเทศก็ไม่รับฟังสุดท้ายเกิดเหตุเป็นข่าวอื้อฉาวทำให้พรรคเสียหายมากแต่นายจุรินทร์ก็ไม่รับผิดชอบอีกสมาชิกพรรคหลายคนจึงลาออกเพื่อกดดันแต่ก็ไร้ผลเพราะความทนทานของนายจุรินทร์การที่พรรคมีหัวหน้าพรรคเช่นนี้จึงทำให้พรรคตกต่ำลงไปเรื่อยๆหรือไม่และขณะนี้ขั้วอำนาจในพรรคก็แตกแยกออกเป็นสองฝ่ายจากที่เคยประสานตามสโลแกนเกษตรผลิตพาณิชย์ขายกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นเกษตรจ่ายพาณิชย์เก็บดังนั้นอย่าตกใจเมื่อใกล้เลือกตั้งจะมีสมาชิกพรรคลาออกมากกว่านี้ขอให้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ด้วยนายอันวากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ